กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยละกันครับ
ฮิมุระโต๊ะอลูมิเนียมครับผม รีวิวตัวสูง สิบห้าเซนติเมตรครับผม สนใจทักมาครับผม มีมุมให้ครับ ไม้อัดเท ยี่สิบ มิลตราภูเขา อัดด้วยกาวยางให้ พรมกำมะหยี่อย่างดี งานเป็นสแตนเลสครับผม ขาปรับระดับได้ครับผม เป็นแป้นใหญ่ ด้านล่างเก็บงานให้สวยๆเนียนๆ กากบาทเงาวับเลยครับผม เป็นงานสแตนเลสเกรดอย่างดี รับประกันไม่มีสนิม ปลายน็อตเก็บให้เรียบร้อย สนใจทักมาได้ครับผม แบบนี้วางตู้เบสสวยๆหล่อๆเลยครับพี่น้อง ตัวนี้อยู่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับผม ไม้อัดเทขาปรับระดับได้ งานเป็นสแตนเลส ความสูงเลือกได้ครับ ยี่สิบ กับ สิบห้า ราคาให้เท่ากันเลยครับผม ดูเอาวับเลยพี่น้อง สนใจทักมาครับผม นี่นะฮะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ตัวนี้รับเองที่เมืองบุรีรัมย์นะครับ ใครที่จะให้จัดส่งก็บวกค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม สวยไหมพี่น้อง โอ้ น่ารักเลยเนาะ ตัวใหม่ครับผม เปิดตัวน้องใหม่ครับตัวนี้ นี่นะครับ เพิ่งแต่สร้างบล็อกขึ้นมาครับผม อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ลูกค้าจะเอาไปวางตู้ บี พันนะครับผม โลโลเลยนะ ความสูงสั่งได้นะครับ ก็ต่ำสุดแล้วตัวนี้ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ไม้อัดเทตราภูเขานะครับ ปูพรมให้ของเราไม่ได้ยิงลูกแม็กนะครับ นี่ตัดให้แบบนี้เลยครับผม เนียนๆแบบนี้เลย รับประกันความสวยครับ ได้ไปนี่ไม่มีผิดหวังแน่นอน เอาไปตั้งโชว์ตู้เครื่องเสียงโลโลนะครับ หรือว่าอยากได้สูงกว่านี้ก็มีผลิตให้เหมือนกัน โทรมาหลังไมค์แล้วกันครับผมนะ ความสูงสูงสุดเราทำได้จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับผม ก็คือเหมาะสำหรับงานไว้วางเสียงแหลมนะครับ หรือว่าท่านใดที่จะเอาไปวางหน้าเวทีอยากจะไปยืน และอยากให้เรามีน็อตยึดให้ทำได้ครับผม แบบนั้นโทรมาสอบถามกันได้ หรือว่าจะเป็นเวทีเล็กนะครับ ขาเล็กขาใหญ่ความสูงเท่าไหร่ โทรมาครับผม แบบนี้ไว้วางมอนิเตอร์ วางตู้ลำโพง เก้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้สูง สิบห้า นะครับ ความกว้างความลึกคูณกันก็ หกสิบคูณหกสิบ แต่ถ้าอยากได้สูงกว่านี้วางมิกวางอะไร โทรมาครับพี่น้อง เอาตัวนี้ไปดูก่อนแล้วกัน เก้าร้อยห้าสิบ ครับผม งานบอกได้เลย เนียนมากครับผม นี่นะฮะ มีมุมให้ อัดด้วยกาวยางให้นะครับ ปูพรมให้สวยๆเลย ตัวนี้สนใจโทรมา หรือใครจะเอาไปขาย มีราคาส่งให้ครับผม รับประกัน ราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน งานของเราไม่ใช่ทำแบบลวกๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู ดูด้านล่างครับพี่น้อง เจาะเบ้าให้เรียบร้อย เก็บให้เนียนๆ ไม้อัดนี่ตราภูเขาเกรด A ใช้กันยาวๆ ขาปรับระดับได้ถึงประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เป็นแป้นใหญ่ด้วยนะครับ รองรับพื้นที่ที่ต่างระดับ รับประกันตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน สูง สิบห้า เซนติเมตร หกสิบคูณหกสิบ เก้าร้อยห้าสิบ บาท อยู่ที่เมืองบุรีรัมย์ครับผม